วันปล่อยผี ว่ากันว่าเหล่าบรรดาภูตผีปีศาจจะออกมาเดินเพ่นพ่านบนโลกมนุษย์ บางก็ออกไปยังสถานที่ที่ตนได้ตายไป บางก็ออกไปรับเวรรับกรรมที่ได้ก่อไว้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า บางก็ออกไปหลอกหลอนผู้คน จนทำให้ขี้หดตดหายกันนักต่อนัก และหลายๆตนก็จะออกมาพบปะพูดคุย ระหว่างผีด้วยกันเองก็มี และนี่คือบทสนทนาระหว่างผีที่พูดคุยถึงเรื่องการตายของตนเอง เรื่องราวจะเป็นยังไง ก็ไปรับชมรับฟังกันเลย คืนวันปล่อยผีที่เงียบสงัดและวังเวง ณ วัดแห่งหนึ่ง หลังเมรุเผาศพ ก็มีร่างสามร่าง นั่งคุยกันอยู่ ร่างแรกเต็มไปด้วยบาดแผลร่องรอยการเกิดอุบัติเหตุ ร่างที่สองก็เต็มไปด้วยร่องรอยที่เกิดจากคมเขี้ยว เป็นแผลเวอะหวะไปทั้งตัว และร่างสุดท้าย ก็เต็มไปด้วยฝุ่นขี้เถ้า ผมยาวรกรุงรัง ส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้งไปทั่วบริเวณนั้น ผีตนหนึ่งจึงเอ่ยขึ้น เออทำไมวัดในวันคืนปล่อยผีแบบนี้ ถึงได้มีพวกเราอยู่แค่นี้ได้ล่ะ แต่เอาเถอะ ในคืนที่ไม่มีอะไรให้ทำพวกเราเองก็ยังไม่ไปเกิดกับเขาสักที นานๆทีก็มานั่งปรับทุกข์กันดีกว่า เดี๋ยวข้าจะเล่าให้ฟังก่อนนะ ว่าข้านั้นเป็นอะไรตาย ข้านั่งเครื่องบินไปเที่ยวต่างประเทศ จู่ๆก็มีแท็กซี่มารับที่สนามบิน ข้าก็บอกจุดหมายปลายทางไป แต่ทว่าคนขับมันเป็นคนต่างชาติ เลยคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่ คุยไปคุยมาจนข้าปวดมือ ก็อาศัยภาษามือนี่แหละไปเรื่อยๆ มันก็ขับไปเรื่อย นั่งเงียบไม่พูดไม่จาสักคำ จนมันถึงที่หมายแล้ว แต่ไอ้คนขับมันก็ขับเลยไปซะงั้น ข้าตกใจก็เลยเอามือไปแตะบ่ามันเบาๆ เท่านั้นแหละ จู่ๆมันก็ตกใจร้องดังลั่นรถ ก่อนที่มันจะพาข้าตกข้างทาง ข้าก็คอหักตายคาที่อย่างที่เห็นนี่แหละ แต่ไอ้คนขับมันดันไม่ตายซะงั้น ผีอีกตนจึงสงสัย เอ้า แค่เอามือแตะบ่าทำไมมันต้องตกใจขนาดนั้น ผีตนที่เล่าเรื่องเลยบอกว่า ในตอนนั้นข้าก็สงสัยเหมือนกัน หลังจากที่ข้าตายเป็นผีไปแล้ว เลยไปสืบประวัติมันดู ข้าก็ไม่แปลกใจหรอก เพราะว่ามันขับรถขนศพมา 25 ปี ก่อนที่มันจะมาขับแท็กซี่ เฮ้ยชีวิตหนอชีวิต ทำไมมันสั้นแบบนี้ ข้าละคิดถึงครอบครัวเหลือเกิน พูดไปแล้วก็มีน้ำตาสีแดงไหลออกมา แล้วเจ้าล่ะเป็นอะไรตายโอ้โหดูจากบาดแผลแล้วนี่ไปสู้กับสิงโตมาหรือไง ผีอีกตัวจึงตอบว่า ไม่ใช่แต่ก็ใกล้เคียงแล้วนะ เอาละทีนี้ตาข้า ตอนที่ข้ายังเป็นมนุษย์ข้าก็เป็นช่างประปานะ วันหนึ่งข้าก็ได้รับโทรศัพท์โทรมาบอกว่าให้ไปซ่อมซิงค์น้ำให้หน่อย เจ้าของบ้านเขาจะออกไปทำงาน เขาทิ้งกุญแจไว้ที่รองเท้าหน้าห้อง ก็ให้ข้าเข้าไปซ่อม ซ่อมเสร็จแล้วให้วางบิลไว้บนโต๊ะ เดี๋ยวเขาจะกลับมาจ่ายที่ร้าน เขาบอกว่าไม่ต้องกลัวเจ้าสไปซ์หมาพิษบูของเขา มันไม่ทำอะไรคุณหรอก แต่ทว่าเขาห้ามไม่ให้ข้าพูดกับนกแก้วของเขาเด็ดขาด เขาย้ำข้าอีกว่าห้ามพูดกับนกแก้วเด็ดขาด ข้าก็เชื่อฟังนะ และก็ไปที่บ้านเขา ก็เห็นหมาตัวใหญ่มันนอนเอกเขนกอยู่ แต่มันก็ไม่ทำอะไรข้าเลย มันก็นอนนิ่งๆดูข้าซ่อมซิงน้ำไปเฉยๆแต่เจ้านกแก้วนี่สิ มันบ่นหาเหวอะไรของมันก็ไม่รู้ด่าคนนู้นมั่งด่าคนนี้บ้าง สงสัยเจ้าของมันคงบ่นให้มันฟังบ่อยๆละมั้ง ข้าซ่อมไปซ่อมมาข้าเองก็เลยเริ่มรำคาญเลยหลุดปากออกไปว่า หยุดซะไอ้นกโง่ไอ้นกอุบาทชาติชั่ว จู่ๆ ไอ้นกแก้วสุดแสบมันดันพูดขึ้นมาว่า
เล่นงานมันเลยสไปซ์
แค่นั้นแหละรู้ตัวอีกทีก็เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละ เอ้ยจะตายเพราะอะไรก็ไม่ตาย มาตายเพราะนกแก้ว ข้าละคิดถึงเมียข้าเหลือเกิน ข้าเคยไปหาเขาแล้วนะ แต่ถ้าว่าเขากลับกลัวข้าและก็ไล่ข้าให้ไปไกลๆบอกว่าจะทำบุญมาให้ ผีตนนี้พูดไปด้วยก็ร้องไห้ไปด้วย พอถึงคิวตนที่สามตนที่สามก็ร้องไห้น้ำตาไหลทั้งๆที่ยังไม่เล่าเรื่อง ผีอีกตนจึงปลอบใจ ใจเย็นๆข้ารู้ข้าเข้าใจ การตายน่ะมันน่าเศร้า ว่าแต่เจ้าล่ะเป็นอะไรตาย ดูจากสภาพแล้ว โดนไฟคลอกมาหรือยังไงขี้เถ้าเต็มหัวเลย กลิ่นนี่ยังกระสบเน่าหรือว่าเจ้าเพิ่งตายมา ตนที่สามพยายามหยุดร้องไห้ ตัดสินใจ สุดกล้ำกลืนฝืนอุรา อันตัวข้า มานั่งขี้ยังไม่ตาย มึงก็นั่งฟังเขาจนจบเนาะ
不思議の国の鏡を覗いてごらん。またなネズミの世界よりは愉快だろう。
そうね、あたしの世界より愉快に見えるわね。